ค่ะพอดีกลับบ้านที่ปทุมอะค่ะ แล้วเห็นพี่ชายเขาออก Everest Wildtrak มาเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าชอบมากก็เลย ไปหาถามเขาว่าเขาสั่งที่ไหนเขาก็เลยมาบอกว่าสั่งที่เนี่ยค่ะ ก็เลยได้มาโปรโมชั่นก็ดีค่ะ แล้วก็ของแถมก็เยอะได้ครบมาไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ พอรถถึงก็ได้ตามที่คุยกันไว้ตามที่ตกลงไว้เลยค่ะ ค่ะชื่อดานะคะ อยู่จังหวัดกระบี่ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ค่ะพอดีกลับบ้านที่ปทุมอะค่ะ แล้วเห็นพี่ชายเขาออก Everest Wildtrak มาเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าชอบมากก็เลย ไปหาถามเขาว่าเขาสั่งที่ไหนเขาก็เลยมาบอกว่าสั่งที่เนี่ยค่ะ ก็เลยได้มา ดีมากค่ะ คุ้มมากของแถมก็เยอะค่ะ ชอบค่ะ สวยดี มันดูหรูดีค่ะ ดีค่ะดีเขาให้ข้อมูลดีมากค่ะ สอบถามตอนไหนก็ตอบตลอดค่ะ ก็อยากให้ซื้อออกมาขับนะคะ เพราะว่ารถมันดีค่ะนั่งสบายลูกนั่งสบายมากค่ะ เรื่องของการบริการนะคะเซลล์เขาให้ข้อมูลดีมาก แล้วก็โปรโมชั่นก็ดีค่ะ แล้วก็ของแถมก็เยอะได้ครบ มาไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ พอรถถึงก็ได้ตามที่คุยกันไว้ตามที่ตกลงไว้เลยค่ะ มันสวยมากค่ะ